แอปพลิเคชัน Dime เนี่ยมันลงทุนอะไรได้บ้างอ่ะเวลาเข้าแอป Dime มาปุ๊บเหมือนเดิมค่ะจ้องข้างล่างไว้แถบที่สองไอคอนที่สองของแอป Dime นะคะจะเขียนว่าลงทุนนะอ่ะกดเข้าไปเลยนะสินทรัพย์ที่คุณสามารถลงทุนได้บนแอปพลิเคชัน Dime มีหลักๆอยู่สี่สินทรัพย์หนึ่งคือหุ้นสหรัฐตัวที่สองหุ้นไทยตัวที่สามกองทุนไทยแล้วก็อันที่สี่ที่นักลงทุนสามารถลงทุนผ่าน Dime ได้ก็คือการซื้อขายทองคำนะเวลาคุณจะหาสินทรัพย์ผ่าน Dime คุณสามารถหาหลักๆได้สามที่หนึ่ง search ข้างบนไอแว่นขยายเนี่ยเมื่อก่อนน่ะนะข้อจำกัดหนึ่งของการที่จะต้องรู้หุ้นคือต้องรู้อักษรย่อสมัยนี้แอปพลิเคชันมันก็ทำขึ้นมาง่ายขึ้นนะคะนักลงทุนพิมพ์ Apple ไปก็ได้นะคะมันก็จะขึ้นมาให้เลือกนะคะว่ามันมีหุ้น Apple หรือเปล่านะ Apple มันสะกดแบบนี้จริงไหมแต่หุ้น Apple น่ะอักษรย่อมัน เอ เอ พี แอล คนบางคนน่ะก็ไม่รู้อักษรย่อของหุ้นก็จะทำให้ลงทุนไม่ได้นะคะมันก็ทำให้ลงทุนยากอ่าเนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของแอปพลิเคชัน Dime เนาะหุ้นไทยเหมือนกันนะคู่ครับนะทิสโก้อักษรย่ออะไร คุณก็พิมพ์ไปดิทิสโก้เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองแหละเนาะซึ่งจริงๆเราทิสโก้อักษรย่อตรงตัวเนาะ T I S C O แบบเนี้ยนะคะนะอันที่หนึ่งนะคะก็คือ search ผ่านอีแว่นขยายนะมุมซ้ายมือนะหรือนักลงทุนจะดูที่เขาแนะนำก็ได้เนี่ยไปกดดูไอคอนตรงที่เขาแนะนำก็ได้เนี่ยหรือจะเลือกตามมันก็จะมีตามอุตสาหกรรมต่างๆมีคำแนะนำต่างๆดังนั้นเนี่ยวิธีการ search สินทรัพย์เนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกฟังหุ้นมาฟังอะไรมาก็ไปกด search ข้างบนเนี้ยนะคะที่แว่นขยายเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเองการลงทุนไม่ว่าผ่าน Dime หรือผ่าน InnovestX นะหรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆมี step ที่ใช้ในการลงทุนน่ะคล้ายๆกันแหละนะคะ step ที่หนึ่งคือคุณหาสินทรัพย์ก่อนว่าคุณจะลงทุนอะไรนะ Tesla Microsoft Nvidia Palantir หาสินทรัพย์ก่อนนะคะสองคุณก็ใส่คำสั่งซื้อนะว่าคุณจะซื้อมันเท่าไหร่สามตรวจสอบว่าสิ่งที่คุณกำลังจะสั่งซื้อเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าสี่ยืนยันแค่นี้หลักการ